โอ้ ยาก ดึงง่ายเกิน <laughs> มันไม่สู้สักหน่อยเลยนะ <laughs> ยอมแล้ว
สงสัยจะเป็นปลาตะเพียน
ตะเพียนแน่นอน
แล้วก็หางแดง ไหน ไหน
ปลาเกล็ดขาว
ล็อกๆ แอกๆ อยู่เนี่ย เฮ้ย เป็นหางแดงวะ
เออ
หางแดง
รอมันฮ้องแอ๊กๆ นะแม่นละ
ล็อกๆ แอ๊กๆ เนี่ย
เออ เปิดพัดลมแล้ว รัฐบาลซอย
โอ้ เข้าปากสองดวงเลย
แสดงว่ามันกินโลภนี่
สองดวงเลย
หิวจัด
เข้าสองดวง
เอาอันนึงไม่อิ่มมาเลย เอาอีกอันนึง เสร็จเลย
ร้อยเลยอะ สองดวงเลย